อามาลา
บายอัพอัพ
เลย
และหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อไปนี้
โอ้ตายแล้ว
ไม่เรียงลำดับคะแนนไม่ได้เรียงลำดับหมายเลขนะครับ
โอ้โห อยู่ข้าง
คุณมีสิทธิ์เข้ารอบต่อไปทันทีนะครับ
อยู่ข้าง อยู่ข้างนี่แหละ
และ
ข้างนี่แหละ
หมายเลขที่เข้ารอบต่อไปได้แก่
ข้างใดล่ะยาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกอดกันกอดพี่อ้ำแล้ว กอดพี่อ้ำแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 17คุณอาร์มพัชรเดชดับแจ้งผล
หลอดเธอเลิศ
และหมายเลขต่อไปหมายเลข 4อาร์มคุณวุฒิช้าง
ติดต่องานได้นะคะ <laughs> ติดต่องานได้นะคะติดต่องานได้นะคะ
และหมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลข ยินดีกับหมายเลข9ไตเติ้ลธนสิริวัฒนโชค และหมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีด้วยกับหมายเลข 14ป๊อปพิทยาธรสิทธิ
ลินคุ้มมีดีงานเนี่ย
ลำดับต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข6แองเจิล
พี่เบนอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะพี่เบนอยู่ข้างหลังนี่แหละ แต่ว่าคนเยอะ
ไปกันต่อนะครับ เราจะครึ่งทางเกินครึ่งทางนะครับหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
เขินแล้วเขินแล้วโอ๊ยเขินยังเขินยังเขินยังโอ้เป็นยัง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 
13
โอ้เป็นยัง
หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับ
หนูก็ชอบเบอร์7แหละเนาะ
หมายเลข11บลูภัทรเดชอินทารวิชากุล อีก2ที่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ
คิวเติมลิปให้น้องหน่อยก็ดีนะลูก หนูไม่มีลิฟต์หนูไม่มีลิฟต์แม่ลิฟต์อยู่กับปอม
หมายเลข1
ปอมกับพี่ติ๊กมีลิฟต์หนูไม่พบหนูไม่พบลิฟต์ หนูไม่อยู่กับหนูไม่มีลิฟต์นะแม่ตอนนี้
และหมายเลขสุดท้าย
ไปเอาติ๊บไปเต้พี่อภัยแล้วลิฟต์พี่อภัยแล้วไว้ลิฟต์มึงลิฟต์มึง ลิฟต์ไปเต้นเอาติ๊บ บอเต้นเลยไปเต้นครูกันเลย เร็วๆจะได้ติ๊บเร็วๆไปเร็วๆเร็ว ไปลิฟต์ บู๊ไปทางนี้ว่าอยากได้เนาะ ครับพวกดาราแจกเงินเนี่ย
สุดยอดมาก โอเคครับ หยุดก่อนฮะหยุดก่อนฮะ
ยายลินเต้นดีเลิศนะคะ
อันดับแรกนะครับต้องขอกราบขอโทษประทานโทษผู้เข้าประกวดทุกท่านที่เข้ามาให้ท่านมาเก็บไว้แบบนี้นะฮะ
นิ้วเธอ เออมันจะลุกขึ้นเต้นเองโลด
ขอโทษแทนคณะกรรมการที่ทำตัวไม่สุภาพกับผู้เข้าประกวดด้วยนะฮะบอกเลยอุตส่าห์ปูงานมาแพงๆคุณมาทีเดียว
เฮ้ยทางมาเป็นคันเนาะที่ลูกเต้น
กำไรเยอะมากเลยพี่หอ
ตีลังกาเบิ่งกันนะ
สุดยอดนะ
เดี๋ยวใครไม่เข้ารอบมาเอาดื่มกับเจ้นะลูก
โบยังสีบอสเขาเศร้าแจกเงินแล้วก็มาเต้นแอบเต้น
และนะฮะ ผมขออนุญาตประกาศรางวัล top 3นะครับก็คือรางวัล
แม่คอนรถไฟอีกเนี่ย
ชนะเลิศอันดับที่
แบตเหลือ32 แล้ว
2 อันดับที่ 1 และผู้ชนะเลิศในวันนี้นะครับ
ได้เห็นไหม
การประกาศรางวัลของเรานะครับรวบรวมจากคะแนนทุกคะแนนนะครับจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับผม ทุกท่านคงจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
โว้ย มาเต้นว่าสัตว์เมื่อกี้กับมาเต้น เมื่อกี้กับมาเต้นเนาะ
คะแนนสูสีมากระดับหนึ่งเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่าเป็นเวทีที่เราสามารถมาฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพต่อไปในอนาคตได้กับอ้ำอ้ำ
<laughs> ตามเบิร์ดปี ไม่ใช่แล้วจ้ายายมิตรแม่ละท้ายสองอีหลีไม่ได้ตัวละท้ายสองอีหลี
อีเวนต์ครั้งแรกกับ One Man One Woman นะครับ อันดับแรกนะครับผมขออนุญาตประกาศ
อย่าพี่อ้ำอยู่โน่นนะคะ
รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่2นะครับได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 8,000 บาทพร้อมสายสะพายช่อดอกไม้และ gift set จากมาดามฟินครับ
ท้ายสองแต่บายกูสร้าง
และ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่
เอาแม่ว่าใครอ่ะ
หมายเลข
แม่ว่าใครอ่ะแม่ว่าใครที่สองอ่ะเอาแม่ว่าใครที่สามอ่ะ
ไม่มีเลขที่หลินพูดเลยสักอัน
แม่ว่าใครอ่ะ
ไม่มีเลขที่หลินพูดเลยสักอัน
บ่มีเลขอีหลินเบาจักในอัน
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 11 ปูพัช
โอ้ยที่สาม ที่สามแล้ววันนี้ได้ที่สามที่สาม
สตาร์ฮันเตอร์นะครับขึ้นมอบสายสะพาย พร้อมช่อดอกไม้นะครับ และขอเชิญคุณเอสุภชัยและคุณอั้มพัชราภามอบ gift set จากมาดามฟินครับ
เบอร์ไหนก็ได้เบอร์ไหนก็ช่างค่ะแม่ส่งรถไฟมาเลย <laughs> แม่ส่งรถไฟมาหนูจะขี่รถไปชาร์จแบต
ได้ไป2รางวัลแล้วนะครับวันนี้จาก Best Costume นะฮะ
เออมาผู้ใดมาว่าหนูเรื่องเน็ตเรื่องนาคิวไล่บงนี่เจอเลยค่ะไล่กลับไปลงคลิปวีนเลยจ้า <laughs> มาเลยค่ะคนใน รอบนี้ใครจะว่าเน็ตบงอีกคะ พี่เบนซ์เบอร์ไหนคะ พี่เบนซ์เบอร์ไหนคะ
ขอเชิญนะครับ Special Gift Photo by มาดามฟินนะครับ
<laughs> พี่เบนซ์เบอร์ไหนคะ
จากคุณอั้มพัชราภาตัวแทนและเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะเฮ้โอ้ยทำไมหล่อจัง
พร้อมกับคุณเอสุภชัยนะฮะ
โทรไปค่ะ
รับรางวัลเงินสดมูลค่า 10,000 บาทพร้อมสายสะพายช่อดอกไม้ และ gift set จากมาดามฟิน
นี่เอาเขาคือบอกกัน
และผู้ที่รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข
นี่ฝรั่งนี่ อันดับหนึ่ง ได้ที่สองคนที่สองที่สอง
หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไร
แล้ว7แน่เลยอ่ะ I'm well big for big fun of
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข9ครับได้
life อะไรอ่ะเขาพิมพ์มาว่าอะไรด้วยมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ช่อดอกไม้พร้อมสายสะพายครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
แฟนพี่ค่ะคิวเอ้า บอแมนอย่ามาตั๋ว อย่ามาตั๋วอย่ามาตั๋วบัสยา อ๋อแฟนคลับตัวยง โอเคโอเค นึกว่ามาจีบข่อยเว้ย เขานึกว่ามาจีบข่อย
ขอหนึ่งรูปนะครับ
เว้ยชอบเบอร์7อ่ะพี่ชอบเบอร์ไหน
ชอบเบอร์เจ
ฮะ เก้าใดละบัดที่นี่
คืออะไรอ่ะที่
เก้าไปแล้ว
และต่อไปนะครับขอเชิญนะครับ
พูดมาไม่มี เลย
gift set นะฮะ
นะ เบอร์ 7นะชอบเบอร์ 7
จากมาดามฟินนะครับมอบโดยคุณอั้มพัชราภาและคุณเอสุภชัยนะครับ
บอสกูหมดไปหลายพันแล้วเบอร์เจ
เบอร์ 5แล้วนะหนูนับ5แล้ว
ขอบคุณคุณต้นหอมคุณหนิงนะครับเชิญคุณอ้ำคุณเออีกรอบนะครับ
รอบเมื่อกี้ 5
รอบละพัน
ใช่ครับ เนี่ยพี่เขาบท5,000แล้วนะคะประมาณ6ละมั้ง6 5-6 พันแล้ว
ยินดีด้วยนะครับ
เสียดายเนาะเวทีแบบนี้น่าจะเหมาะกับพี่จิ๊กมากกว่า
และเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกาศผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับรางวัลเงินสดมูลค่า 20,000 บาทนะครับพร้อมมงกุฎ
โอ้ยเอาไป
มอบโดยคุณอ้ำและคุณเอ standby ข้างเวทีได้เลยนะครับ เอาละครับ ผลการตัดสินเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะครับจากทุกคะแนนรวมกัน
ว้าย
จนได้ลำดับที่หนึ่งมา
หล่อหาดีๆหล่อนะ
และ ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ One Man by อ้ำอ้ำ ครั้งแรกของโลก จะได้รับรางวัลนะครับเงินสดมูลค่า 20,000 บาทพร้อมมงกุฎ สายสะพายช่อดอกไม้และ
เสียว
special gift set จากมาดามฟินครับ และ ผู้ได้รับรางวัล
เหลือเบอร์1กับเบอร์ 7อ่ะ
ชนะเลิศ
เหลือเบอร์1กับเบอร์7อ่ะ
ได้แก่หมายเลข
เวีย ลิ้นเชีย ว้านั่นกว่าแล้วกว่าแล้ว กว่าแล้ว ไม่แต่นางก็หล่อจริงอ่ะหมายเลข7อ่ะ ป้าลินเชียร์เลข7นะคะได้ชิ้นหนึ่งอีหลีเบอร์7
มาแล้วนะครับ One Man คนแรกของโลกจากตลาดอ้ำอ้ำอีเวนต์ครับอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับอินสตาแกรมอ้ำอ้ำอีเวนต์ด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าหมายเลข7ได้รับรางวัล Popular Vote จากประชาชน ได้รับรางวัลนะครับ
ลินไปลอกมงล่ะไปบอก
ผู้ชนะเลิศในงานครั้งนี้นะครับได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 20,000 บาทพร้อมมงกุฎประจำตำแหน่ง โล่รางวัล นะฮะพร้อมกับช่อดอกไม้
เห็นไหม
และ special gift set จากมาดามฟินนะครับ
โอเค ก็เขาหล่อ
หล่อจริงเราแล้วในเนี้ย
ก็เจ้าชายอ่าวไทย
ใช่ไหมพี่เจ้าชายอ่าวไทย บาร์เจ้าชายอ่าวไทย
แต่เขายิ้มน่ารักมากเลยอะ
บาร์เจ้าชายอ่าวไทยนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้มีถึง 2มงกุฎด้วยกันก็คือมงกุฎคนมงและ
หนูก็คิว เรือเหล็ก
เรือเหล็กคืออะไร
มงกุฎเอสุภชัย
คิวเอาก็ตรงข้ามกับอ่าวไทยต้องหานะแม่เรือเหล็กก็เป็นพวกชะนีไงแม่
อ๋อเหรอ
ต่อไปนะครับเป็น Special Gift Tattoo by มาดามฟินนะครับมอบโดยคุณอั้มพัชราภาพรีเซนเตอร์จากมาดามฟินครับ
หนูไงต่อไป หนูไง หนูไง มึงไปไกลๆได้วะ
ยินดีด้วยนะฮะ
ความจำฉันเต็ม
และเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับรองชนะเลิศอันดับที่1และอันดับที่2นะครับร่วมถ่ายรูปกับผู้ชนะของเรานะครับแล้วก็พี่อั้มพี่เออยู่ก่อนนะครับขอบคุณปรบมือให้กับผู้ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ทุกคนทำดีมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะ และเดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณแพรภาวรา
โอ้ยแบตเหลือ 25 แล้ว นานเบิด นานจบแท้
คุณโอสตาร์ฮันเตอร์คุณต้นหอมศกุนตลาคุณหนิงปณิตาและคุณชายอนันทวีขึ้นถ่ายรูปกับผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้ครับ
แบตเหลือ 25แล้วเฮ้ยสิเบิดก่อนแล้ว
ยังไม่บัตรคิวอยู่
พี่ต้นหอม คือเบิร์ดดีดิอีเลียดีอันรอบนี้ว่าได้จกตารอบนี้ความจริงแบตเหลือ25อีเลีย คาริคาริหรือเราจะลองไปดูนะพี่เบน
เลยนะจบดูนะเราเจอกันค่อยคุยวันที่นะงาน
ดีลงานแล้วหนึ่ง
เอาละฮะ
โอเคไหมลูก
ขอบคุณแม่ด้วย
ขอเรียนเชิญนะครับคุณต้นหอมครับ
เมื่อกี้วันนั้นก็เล่นกันแล้วก็เล่นกันแล้วเล่นกันแล้วเลย
ดวงก้อนหนูมาหนูเต็มร้อยแล้วไงหนูพร้อมสุดๆแล้ว
โอเค พี่ตากล้องชูมือครับตากล้องงานชูมือนะครับมองกล้องกลางนะครับ
ยิบยิบ นก
โอเคครับ
มันเธอตามมาดิ
ทำอะไร
ไอโฟนเนี่ย
จะได้กดให้ โน้ตฮะซัมซุง25
มือนี่บรับ
แล้วขอวิดีโอนะครับวิดีโอข้างล่างนี่นะฮะ
รอ เข้าห้องน้ำ
โบกไม้โบกมือนะครับเย้
ถ้าเลิกงานจะไปทันไหมอุ้ยจับพวกหนูจะไปแล้วนะคะแม่เจเบนจะไปแล้วใช่ไหม เจเบน
และขอเสียงปรบมือครั้งกับผู้ชนะของเราในวันนี้ขอบคุณนะครับ
จะกลับแล้วไหมบอ
ขอบคุณวันแมนวันวูแมน
ไม่รู้นะคะ
อ้ำอ้ำนะครับฝากอ้ำอ้ำไปด้วยนะครับทุกคนขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับคุณอ้ำพัชราภา ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านขอบคุณคุณโอซาฮันเตอร์คุณแพน
จบแล้วนะคะเอาหนูจะลงไลน์แล้วมีคนจะให้แบบของขวัญเล็กๆหนูไหมคะแม
นะครับคุณเอสุภชัยนะครับคุณหนิงปณิตาคุณต้นหอมสุตลาและคุณชายอนันทวีปนะครับ
่
ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ
ขอบคุณเยอะ เอามันจบแล้ว
ฟินนะครับผู้อยู่ตรงนี้ลด
แบตคอยซีเบิ ร์ด
50% นะครับ
ส่งให้หน่อยนะส่งให้หน่อย
งานของเรายังจัด
บุ้ยพี่เรนโบว์
สิงหาคมนะซีคอนสแควร์
รอลุ้นพี่เรนโบว์คนเดียวเลยนะเนี่ยเผื่อมีอะไรบินบินมาอีกสักอันหนึ่ง
แฟนทุกคนที่มาร่วมงานและมาเดินตลาดในวันนี้นะครับเดี๋ยว
มันจบแล้วแม่
ไว้เก็บไว้นะ
แบตหนูมันจะหมดจริงๆเหลือ25แล้ว
นิดนึง
เหลือ25ก็เรียกก็เรียกโพด
ขอบคุณพิธีกรมืออาชีพนะครับดีเจมะตูมเตชินพรเพชรนะครับ ขอบคุณตบมือให้ผมได้ฮะขอบคุณมากครับ เป็นครั้งแรกที่ผมทำงานแบบไม่มีสคริปต์ขนาดนี้ฮะแต่ว่าดีใจแล้ว
ถ้าให้ของขวัญไป
เอาเป็นว่า
เหลือ26อีหลีตอนนี้
มากนะครับไปทำลงไปถ่ายรูปด้านล่างได้เลย
ขอกลับโรงแรมด้วยโอ๊ย